อุ้ย พูน พูนพี่น้อง โอ้ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ พูนครับ เห็นอยู่เนาะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามายามบ่วงหนูอีกครับ มาลุ้นกันอีกพี่น้อง มื้อนี้สิหมานให้บ่ครับ หมานให้บ่ อุ้ย พูน พูนพี่น้อง โอ้ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ พูนครับ เห็นอยู่เนาะครับ โอ้ หมานอยู่ หมานอยู่ โอ้ ว่าแต่บ่หมานครับพี่น้อง ได้โตให้อยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ใสงามอยู่ครับ ได้ปิ้งอยู่ครับมื้อนี้ครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง หมายเก่าก็ยังหมานให้อยู่พี่น้อง หลังนี้บ่ย่างเลยครับ ย้ายไปใส่หม่องใหม่ก่อนครับนี่ พูนครับ หลังทางในพี่น้อง ย่างอยู่แต่บ่ถืกครับ ผมขอเฮ็ดใหม่ก่อนครับ สองหลังนี่ก็บ่ย่างครับ ไปลุ้นหลังพูนพี่น้อง ย่างให้บ่มื้อนี้ เงียบอยู่ครับ โอ้ ย่างอยู่แต่บ่ถืกครับ แถวนี้ก็คือเก่าอยู่พี่น้อง พูนครับ บ่ย่างครับ อยู่ทางในครับ โอ้ย หมานตัวเดียวบ่ครับนี่ นี่หลังนี้ก็บ่ย่างครับ หมายพูน โตที่ได้มื้อนั้นล่ะพี่น้อง ผมย้ายไปใส่ทางในอีก โอ้ บ่ย่างเลยครับพูน หลังนี้จั่งใด ย่างให้บ่ อ้าว บ่วงหลังนี่หายครับพี่น้อง นี่ครับหมาย ผมเฮ็ดไว้อยู่หมายครับ แต่ว่าบ่วงบ่เห็นครับพี่น้อง เสียไปทางใดบ่ครับ เขาเจ้ามาหากองข้าวแล้วครับพี่น้อง สมพอละบ่วงผมจั่งหาย พู้นครับ เพิ่นกองเมื่อคืนครับ กองเมื่อวานล่ะพี่น้อง โอ้ คันแถวนี้ถืกก็บ่ได้แล้วครับ คันถืกคือสิบ่อยู่ดอกครับ บ่วงก็หายนำพี่น้อง โอ้ย หายหลายหลังอยู่ครับ เป็น 10 หลังละ ยังอยู่ประมาณสี่ห้าหลังละครับ ทางพู้น จักสิอยู่ให้อยู่บ่พี่น้อง แม่นบ่วงหายเบิดแล้วบ่ครับ นั่นครับพี่น้อง อุ้ย ตายแล้วครับ นี่ ใหญ่เลยพี่น้อง จักอีหยังกัดครับ คือสิเป็นหมาเป็นแมวแล้วครับนี่ มันกัดไส้ไหลเลยพี่น้อง โอ้ ยังหมานให้อยู่ครับ ได้เลยครับ แต้มสองพี่น้อง คือสิเป็นหมาแล้วครับ ผมเห็นหมามันย่างสามโตว่าหั่นครับ ไคอยู่มันบ่คาบไปครับพี่น้อง มันกัดถิ่มไว้ซื่อๆ มันกัดให้ตายซื่อๆ ครับ โอ้ย แต้มสองครับพี่น้อง มาแล้วแต้มสองครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่พี่น้อง อ้วนตุบเลย ตายครับ คือสิเป็นหมาแล้วครับ ผมเห็นหมามันย่างสามโตครับว่าหั่น ได้เก็บแล้วครับ ครับ หลังติดกันกันย่างอยู่พี่น้อง ย่างส้นอยู่ครับ โอ้ บ่วงจนงอจนคดเบิดครับ มันตื่นมันตกใจหมูมันถืกมั่งครับ เดี๋ยวก็เฮ็ดใหม่ก่อนครับ ใส่ใหม่ก่อนครับ ไคอยู่พี่น้อง เขาเจ้ามากองห้ำ เพิ่นบ่ได้เข้ามากองหม่องนี้นำครับ บ่ซั้นคือสิบ่ได้แล้วครับหนู ยังอยู่ประมาณสามหลังครับพี่น้อง เบ็ดก็สิเบิดแล้วครับ ย่างให้บ่หลังนี้ครับ บ่ย่างเลยครับ พู้นครับ หลังนี้จั่งใดครับ ย่างให้บ่ บ่ย่างเลยครับ พู้นอยู่ทางในครับ ยังอยู่หลังสุดท้ายครับพี่น้อง พู้นครับ ทางป่าพู้น ป่าน้อยๆ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับพี่น้อง ก็บ่เช้าปานใดแล้วครับ โมงกว่าแล้วครับ มายามบ่วงสวยซุมื้ออยู่ครับ กำลังมาแต่ไฮ่ครับพี่น้อง เลยมายามสวยแหน่ หลังนี้จั่งใดหลังนี้ โอ้ย บ่วงยังคือเก่าอยู่ครับ โอ้ยพี่น้อง บ่ย่างเลยครับ เบิดเลยครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับพี่น้อง มาสรุปผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง หมานอยู่ครับ ไซส์งามอยู่พี่น้อง มีแต่อ้วนตุ๊บเลยครับ ตัวใหญ่ติล่ะครับ เกือบบ่ได้ เกือบบ่ได้ครับ ไคอยู่พี่น้อง หมาบ่คาบไปครับ เห็นแต่ฮอยหมากัดครับ เห็นหมามันย่างบังหันอยู่พี่น้อง สามโตครับ คือสิหมาซุมนั่นล่ะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ครับ พอได้ขั่วอยู่ครับ หมายเก่าก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับ บ่วงก็หายไปหลายหลังอยู่มื้อนี้ครับ เขาเจ้ามากองข้าวครับ จักเก็บบ่วงไปทางใดบ่ครับ หายอยู่ประมาณเกือบ 10 หลังอยู่ครับ บ่วง 30 กว่าหลัง ยังอยู่ประมาณ 20 หลังนี่แหละครับ 20 กว่าๆ ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ